สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนพญานาคพลอยนพเก้า ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ตามตำราทุกเม็ด และเพชรเกสร หนึ่งเม็ด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม เก้าจุดหกหก กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบเก้า ถึง ห้าสิบเก้าจุดห้า ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนมหามงคลนะครับ ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ตามตำราทุกเม็ดครับ ประกอบด้วยเพชร มุกดาหาร ไพฑูรย์ บุษราคัม เพทาย โกเมน ทับทิม มรกต และไพลินครับ เพชรให้มาเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดนี้ สิบ ตังค์ครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดครับ เป็นเพชรงานใหม่นะครับ ตัวเรือนเป็นรูปองค์พญานาค เป็นสัตว์มหามงคลชนิดหนึ่งครับ สวยงามทั้งวงครับงานแบบนี้ค่าช่างทำใหม่แพงมากครับ เพราะว่าเป็นงานฝีมือทั้งวงนะครับ ด้านในแหวนสวยงามดีหมดครับ ไม่บิ่นไม่เสียหายนะครับ แหวนวงนี้มากับไซส์ ห้าสิบเก้า ถึง ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ สามารถเพิ่มไซส์แหวนได้แต่ไม่แนะนำครับ เนื่องจากชิ้นงานจะไม่เหมือนเดิมครับ แหวนทรงแบบนี้เวลาสวมใส่จริงจะสามารถขยายไซส์ได้เล็กน้อยครับ ไซส์ที่เหมาะสมในการสวมใส่คือไซส์ ห้าสิบเก้า นะครับเวลาพี่ๆกดแหวนให้แน่นขึ้นนะครับ จะได้ไซส์ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ก่อนสั่งซื้อรบกวนพี่ๆตรวจสอบไซส์แหวนของตัวเองก่อนนะครับ หรือว่าหานิ้วที่สวมใส่ได้ครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญสิบนะครับ เดี๋ยววัดหน้าแหวนให้ชมครับ หน้าแหวนประมาณนี้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นแหวนมหามงคล ประดับพลอยมงคลแท้ ตัวเรือนงานแฮนด์เมดทั้งวงครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานเบื่อแล้วใส่เบื่อแล้วขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้นะครับ ขอให้สินค้ากลับมาในสภาพเดิมนะครับ เพชรกับพลอยอยู่ครบ สินค้าไม่บิดไม่เบี้ยวมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ สามารถขอออกใบเซอร์ทางเพชรและพลอยได้ครับ ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาท มาเป็นเล่มนะครับ ที่ร้านการันตีขายแต่ของแท้ยินดีให้ตรวจสอบหมดครับ สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับ วงนี้ขอมัดจำไปแค่ ห้าพัน บาท จ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่ เจ เจ มอ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ตรงนั้นลงหน้านะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ